What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมาเปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 2022 นั่นเองนะครับ ใครที่รออยู่มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ยังไงก็กดไลค์รายงานตัวนะครับ คนละ 1 ทีนะครับ ก่อนที่จะเริ่มดูปฏิทินรองเท้ากันเนาะแล้วก็ใครที่ไม่ได้กด subscribe ติดตามช่องของ KER WU นะครับ ก็กดติดตาม subscribe ไว้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ มากกว่าเพียงแค่การดูการกดไลค์การคอมเมนต์นะครับ สามารถกดปุ่มจอยนะครับ มาเป็นสมาชิกช่อง KER WU นะครับ YouTube Membership นะฮะเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทุกๆ คนที่เป็นสมาชิกช่องในเดือนนั้นนะครับ จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลประจำเดือนนะครับ เดือนละ 1 รางวัลนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกกันเยอะๆนะครับ สมัครมาสนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณทุกคน มาเริ่มดูปฏิทินรองเท้าเดือนนี้กันนะครับ มาเริ่มจากวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ ผมรองเท้าคู่นี้นะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงในปฏิทินรองเท้าสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คือแบรนด์ Puma นะครับ MB.01 Buzz City นั่นเองนะครับผมคู่นี้เป็นรองเท้าบาสเกตบอลนะครับที่ทาง Puma ครับได้เซ็นกับ rookie ปีที่แล้วแล้วกันเนาะ rookie ปี 2020 นะครับ ก็คือ Lamelo Ball นะครับ ก็ได้ draft เข้ามา NBA ในประจำปี 2020 นะครับ round 1 pick 3 นะครับ ก็ตอนนี้เล่นอยู่ที่ทีม Hornets นั่นเองนะครับ คู่นี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจสีนะครับ มาจาก Charlotte Hornets นะครับ ผมก็เป็นสีดำแล้วก็ accent ด้วยน้ำเงินนะครับ ผมดีไซน์คู่นี้เนี่ย อันพูดถึงรูปร่างก่อนนะครับ รูปร่างก็จะคล้ายกับรองเท้าบาสเกตบอลอย่าง Converse Pro BB นะครับ ทุกอย่างจะเป็นติดกับเท้าเนาะไม่มีตัวไหน support ที่มันดูบวมดู bulky ออกมาเป็นรองเท้าอ้วนๆนะครับ คู่นี้ก็จะแบบเรียวนะครับ รัดกับเท้าของคนใส่นะครับ ส่วนดีไซน์นะครับที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นลวดลายที่อยู่บนบริเวณข้อเท้าด้านข้างนะครับ upper ข้างบนของข้อเท้าเนาะก็จะเป็นรูปร่างคล้ายกับสัญลักษณ์เหมือนใบไม้ แต่พอดูนานๆมันก็จะคล้ายกับปีกนกฟีนิกซ์นะครับออกมาดีไซน์แบบนี้สวยงามมากๆ และจุดนั้นก็ล้อกับเป็นพื้นรองเท้านะครับที่อยู่ด้านล่างสีดำน่ะ ก็เป็นลวดลายที่คล้ายกับเป็นโมเสกแผ่นสี่เหลี่ยมๆเนาะตัดขึ้นมาก็เป็นเหมือนปีกเป็นเหมือนดอกบัว ผมไม่แน่ใจว่าดีไซน์ทั้งหมดมันคืออะไรตรงไหนนะครับinspiration ผมพูดผิดก็ผมขออภัยนะครับ ผมรู้จากรูปทรงรูปร่างของมันทันทีเลยนะ แล้วก็วิเคราะห์แบบนี้เลยเนาะส่วนโลโก้พูม่านะครับที่เป็นแถบปกติเขาจะอยู่ข้างรองเท้าเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ที่บริเวณ toe box ข้างหน้านะครับที่เป็นรูปแถบอย่างเงี้ยอยู่ตรง toe guard ตรง toe box นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนเอาไว้ว่า one of one นะครับด้านหลังของตัวรองเท้านะครับจะมีแถบผ้าไนลอนสีดำลงมานะครับแล้วก็มี โลโก้เสือกระโดดนะครับของ Puma แล้วก็ตามด้วย MELO นะครับมาเป็นชื่อของเขาเลยนะ LaMelo นะครับผมด้านบนก็จะมีเขียนเอาไว้ว่า one of one อยู่ตรงลิ้นนะครับนั่นแหละครับ not from home เออว่ะก็ตรง toe box จะมีเขียนเอาไว้ว่า not from home นะครับน่าจะไม่ได้เล่นที่บ้านของเขาเนาะสักอย่างนะครับผมแล้วก็ insole ด้านในก็จะมีรูปนกฟีนิกซ์ผมทายถูกดีไซน์มาจากรูปนกฟีนิกซ์นะครับแล้วก็เขียนว่าเลข1เนาะเออเจ๋งว่ะนะฮะส่วน traction นะครับก็จะเป็น icy black นะครับมีเขียนเอาไว้ว่า rare ด้วยนะ RARE นะครับอยู่ตรงบริเวณหน้าเท้าแล้วตรงนั้นก็จะเป็น traction ที่วิ่งเป็นวงกลมนะครับมาอยู่ ตรงกลางตรงจุด pivot point บนกระดูกหน้าเท้าเรานะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น traction ที่สลับกันเป็นกากบาทนะครับคู่นี้เจ๋งมากๆนะครับและผมเห็นอีกหลายๆสีเลยที่ LaMelo Ball ใส่เล่น NBA นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับ LaMelo Ball เองหรือว่าเล่นกีฬาบาสเกตบอลเองนะครับก็ลองดูรองเท้าคู่นี้นะครับมีสีให้เลือกอีกมากมายในอนาคตแน่นอนนะครับเพราะว่า LaMelo Ball ก็เป็นผู้เล่นใหม่อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากด้วยลีลาการเล่นที่เฟี้ยวฟ้าวมากทั้งการทำแต้มทั้งการส่งบอลให้ teammate นะครับอ่ะยังไงก็ไปติดตามกันนะครับคู่ต่อมาในวันเดียวกันนะครับก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงเหมือนกันครับโอ้โหวันนี้จัดแบบแปลกๆฉีกๆมาให้ทุกคนดูเลยครับก็คืองาน collaboration ระหว่าง Atmos นะครับกับ New Balance 327 ชื่อสีก็คือ Realtree Camo นั่นเองนะครับผม Realtree เนี่ยก็เป็นลายพรางนะครับเป็น camo ลายหนึ่งที่คนที่เป็นนักล่าพรานอ่ะพรานป่าล่าสัตว์เนี่ยก็จะใช้ Realtree Camo ก็จะเป็นลายพรางที่เป็นรูปร่างของใบไม้เศษหญ้าเศษใบไม้เศษไม้นะครับรวมกันเป็น camo ครับก็น่าสนใจมากๆนะครับอยู่บนโมเดล 327 นะครับที่ก็เป็นโมเดลที่ สวยมากๆเนาะสามารถแบบมาสู้แบบเป็น Dunk ของฝั่ง New Balance เลยนะครับตัว 327 ก็ดีไซน์แบบนี้เลยครับตามรูปนี้เลยครับก็จะมีตัว N นะใหญ่ๆเลยอะที่อยู่ด้านนอกด้านเดียวนะครับมี N ด้านเดียวอยู่ตรงตัวรองเท้าแล้วส่วนด้านในจะไม่มีตัว N นะครับผมแล้วก็ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นวัสดุเป็นหนังกลับนะฮะสีน้ำตาลโอ้โหให้วัสดุพรีเมียมด้วยครับด้านในจะไม่มีโลโก้ตัว N เราจะเห็น Realtree Camo ที่เป็นลายแบบเหมือนไม้เลยนะครับเต็มๆเลยอยู่ด้านในเชือกรองเท้าให้เป็นสีขาวเนาะตัดกับตัวรองเท้าได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วก็บริเวณลิ้นจะได้แท็ก NB New Balance ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ insole ก็ยังคงความเป็น Realtree Camo อยู่ใน insole นะครับส่วน outsole ก็จะเป็นปุ่มๆคล้ายๆ Waffle Sole วงกลมเลยนะครับผมคู่นี้ใช้วัสดุ Cordura Fabric ด้วยนะทำให้มันกันน้ำเนาะน่าจะเอาไปใส่ค่อนข้างลุยได้อยู่นะครับผมนั่นแหละฮะสำหรับตัวนี้เลย Atmos New Balance 327 ก็ไปติดตามกันอีกครั้งนะครับในว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าไปกันต่อนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับกับงาน collaboration นะครับไม่แน่ใจว่าชื่อแบรนด์นี้อ่านยังไงนะครับถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือแบรนด์ JJJJound นะครับ Bathing Ape นะครับกับโมเดล Bape Star นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละ น่าจะมีในโซเชียลมีเดียวิ่งวิ่งผ่านหน้าฟีดของเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับ JJJJound นะครับก็เป็นแบรนด์แล้วก็เป็นดีไซเนอร์สตูดิโอนะครับในมอนทรีออลแคนาดานะประเทศแคนาดาเนาะเจ้าของนะครับก็คือจัสตินซาวเดอร์สนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะครับ สีที่ใช้ในการออกแบบครั้งนี้ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ผสมสีเทา light gray เบาๆนะครับผมจุดเด่นของตัว Bape Star นะครับก็คือ Star Logo นะครับที่อยู่บน upper นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้สึกว่า เฮ้ย พี่ครับคู่นี้มันโมเดล Air Force One หรือเปล่านะครับ นั่นแหละฮะ ก็มีรูปแบบของกฎหมายคดีความเคยเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมองข้ามไปก่อนนะครับ เรามาดูดีไซน์กันนะครับ ก็คือตัวนี้คือ Bape Star นะครับ ก็จะเป็น Star Logo นะครับ สีเทาเนาะวิ่งอยู่ตรงนั้นนะเป็นหนังนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็สีเทาอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่บนบริเวณ heel tab นะครับ back tab ด้านหลังนะครับ สลักได้โลโก้นะครับ JJJJound นะครับอยู่ตรงนั้นเลย ดูมินิมอลมากๆนะครับเชือกรองเท้าจะได้เป็นเชือกกลมนะครับไม่ใช่เชือกแบนเนาะเป็นเชือกกลมนะครับแล้วก็หมุดสุดท้ายเนี่ยหมุดที่อยู่บนสุดเนี่ยจะไปได้เป็นหมุดวงแหวนสีเงินนะครับเป็นโลหะเงินเนาะส่วน tag บนลิ้นรองเท้าจะได้เขียนว่า Bape นะครับแล้วก็เป็นรูปดาวนะครับด้านใน insole ก็จะเขียนเอาไว้ว่า JJJJound นะครับมีสีเทาๆอยู่ข้างในนะครับสวยดูแบบ มินิมอลมากๆนะครับ traction ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ Bape Star ทำได้ดีมากๆนะครับ traction เป็น star traction นะครับเป็นรูปดาววูบวิ่งออกมานะครับสายมินิมอลสายรองเท้าขาวนะครับยังไงคู่นี้ผมว่าก็น่าจะเดือดมากๆนะครับสำหรับตัว JJJJound Bape Star นะครับกล่องก็กินขาดนะครับเป็น Bape Camo แล้วก็มีโลโก้ JJJJound ที่เป็น accent เป็นสีทองนะครับข้างบนก็ Bathing Ape นะครับเป็น text อยู่บนกล่องรองเท้านะครับคู่นี้ไม่น่าจะเข้าไทยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะเรามีช็อป BAPE อยู่ในกรุงเทพเนาะก็ต้องไปติดตามกันนะครับโดดข้ามไปนิดหน่อยนะครับ ไปกันต่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ กับ Nike Air Force One Low 07 LX Off Noir นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับเป็น Nike Air Force One LX นะครับ LX น่าจะผมคิดเองน่าจะมาจากคำว่า Luxury นะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนวัสดุนิดๆหน่อยๆทำให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ อย่างเช่นคู่นี้นะครับ ปกติ upper ของ Air Force One เนี่ยจะให้มาเป็นหนังเรียบธรรมดานะครับ แต่คู่นี้เปลี่ยนจากหนังนะครับแทนด้วยเป็นเหมือน suede นะครับหนังกลับสีดำนะครับทั้งหมดเลยนะครับ upper เนี่ยจะได้เป็น suede สีดำนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ ดูดำๆดุๆนะครับตัดกับ midsole ที่เป็นสีขาวก็ดูแบบขาวดำยินหยางกันไปเลยนะครับ ด้านหลังนะครับโอ้โหดูยากมากๆนะเพราะว่า Nike กับคำว่า Air เนี่ยไม่ได้ถูกการเดินได้เนาะไม่ได้ถูกการปักเนาะถูกการปั๊มจมเข้าไปนะครับ ส่วนที่เป็น swoosh เนี่ยอันนั้นเป็นเจาะได้นะครับ เดินได้ก็เป็นนูนๆออกมานะครับตัวนี้ก็detail สวยงามมากๆนะครับเชือกรองเท้ากับลิ้นรองเท้านะครับ ได้เป็นสีดำโอ้โหด้านบนกลืนเข้าไปเลย แทบจะมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีตรง swoosh ที่อยู่บนลิ้นรองเท้านะครับ เป็น swoosh สีขาวเนาะทำให้รู้สึกว่า โอ้โหแม่งมินิมอลได้ใจออกแนว techwear เบาๆนะครับ insole ก็เป็น insole สีดำที่มีโลโก้ Nike อยู่ข้างในนะครับรองเท้าคู่นี้ผมรู้สึกว่าเป็น Air Force One อีกคู่หนึ่งนะสีดำล้วนนะที่แบบโอ้โหน่าใส่มากๆแต่จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับยังไงก็ไปติดตาม Official Nike กันอีกทีนะครับเดินทางไปกันต่อนะครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับกับ Nike Air Huarache นะครับ Purple Punch นั่นเองนะครับ Nike Air Huarache นะครับกลับมาครั้งนี้ก็ปี 2022 นะครับ ปีนี้ก็ครบรอบ 30 ปีแล้วนะครับของโมเดล Huarache นะครับที่ออกครั้งแรกในปี 1991 นั่นเองนะครับ คู่นี้ Purple Punch นะครับแน่นอนมีคำว่า Purple ก็ต้องมีสีม่วงนะครับ Upper Huarache ผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยเห็นคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสีม่วงครับก็ไป accent นะครับเพิ่มสีอยู่บนบริเวณกลางเท้าด้านหลังนะครับรวมไปถึง pull strap นะครับที่เป็นคำว่า Nike นะครับก็จะเห็นเป็นสีม่วงอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีเป็น sock liner สีม่วงเบาๆนะครับจะมีแซมอยู่แค่บริเวณตรงนี้นะครับ upper ส่วนใหญ่จะได้เป็นหนังนะครับสีขาวเนาะกับโครงสร้างที่เป็นสีดำนะครับซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆนะครับผมเชือกรองเท้าที่ให้มาจะเป็นเชือกสีขาวนะครับตัดกับลิ้นที่เป็นลิ้นสีดำนั่นเองนะครับ Huarache ก็จะมีโลโก้ที่เป็นเอกลักษณ์เด่นของเขาเป็นวงกลมนะครับเขียนว่า Huarache นะครับผมรองเท้าคู่นี้เวลาใส่นะครับมันจะคล้ายๆกับใส่ถุงเท้านะครับเพราะว่าลิ้นกับ ตัว sock liner จะติดกันหมดเลยนะครับจะไม่มีลิ้นแยกเนาะมันจะคล้ายๆกับเราใส่ Yeezy นะครับผม traction ก็ให้ดูประมาณนี้ครับ traction ง่ายๆ waffle sole มีการวิ่งสลับนะครับเป็นตัว W หรือว่าตัว M แล้วแต่เพื่อนๆมองนะครับแล้วก็มีโลโก้ Nike Air อยู่ตรงกลางนะครับคู่นี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองอยากจะให้ทุกคนลองเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ยังไม่ได้อยู่ในกระแสตอนนี้ ทุกคนไปเล่น Dunk ไปเล่นจอแดนกันหมด Air Huarache ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ้าซื้อราคาป้ายนะครับโอ้โหอยากจะให้ทุกคนลองมันใส่สบายจริงๆนะครับไปลองดูกันนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะฮะและในวันเดียวกันนะครับก็มีตัว Nike Air Max 90 Golf Picnic นั่นเองนะครับ ปีนี้ Nike ก็ออกลายกอล์ฟมาให้ดูเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เพื่อนๆเห็นที่เขาแชร์กันนะครับ Air Jordan 1 Low Golf นะครับ Chicago Light Gray เนี่ยโอ้โห อย่างสวยนะครับ มาตัวนี้นะครับ Nike Air Max 90 Golf ก็เอาไปทำบ้างนะครับ ออกแบบสีและวัสดุนะครับ เหมือนพวกเสื่อปูพื้นนะครับ เวลาเราเห็น หนังเมืองนอกนะต่างประเทศไปปิกนิกก็จะมีเสื่อนะครับ แล้วก็มีผ้าปูนะครับลายตารางหมากรุกสีแดงอะไรแบบนี้เนาะตอนเขาไปกินข้าวกันตามสวน outdoor นะครับ และปีนี้ Nike Air Max 90 ก็ครบรอบ 50 ปีในตระกูล Air Max ด้วยนะครับผมอ่ะมารอลุ้นกันเนาะว่า Air Max Day ปีนี้จะมีตัวไหนมาเซอร์ไพรส์สาวก Air Max กันบ้างนะครับ ส่วนคู่นี้ Air Max 90 นะครับมันดูคลาสสิกมาก ๆ เลย ผมเองเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเล่นรองเท้านะครับในยุคที่ Air Max 90 กำลังบูมเนาะผมก็เลยจะคุ้นเคยกับ Air Max 90 ที่วางอยู่ใน shelf ใน Nike ในร้านในช็อป Nike แบบเยอะมาก ๆ นะครับ upper อย่างที่บอกนะครับ มีตารางสีแดงแล้วก็เสื่อสีน้ำตาลนะครับ swoosh ก็จะจิ๋วๆเลย Air Max น่ารักมาก swoosh จิ๋วนะฮะอยู่บนบริเวณข้างรองเท้านะครับแล้วจะมีคำว่า Air Max นะครับบริเวณแบบส้นเท้าด้านหลังข้างๆข้างบน Air Unit นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน iconic มากเลยนะครับด้านหลัง Air Max 90 ก็จะมี Heart Shape ที่เป็น back tab Heart Shape ที่เป็นหนังรูปหัวใจนะครับแล้วก็มีการสกรีนลงไปว่า Nike Air Swoosh นะครับด้านหลังสวยเชือกรองเท้าที่ให้มานะครับตัวนี้ก็พิเศษเป็นเชือกกลมแล้วปกติ Air Max 90 ถ้าตัวคลาสสิกก็จะเป็นเชือกแบนนะครับลิ้นรองเท้าเนี่ยจะสลับเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะผมว่ามันเป็นเหมือนซองมะเขือเทศแล้วก็ซองสีมัสตาร์ดอะซอสอะซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดนะครับ insole ด้านในก็พิเศษเลยครับเป็น Nike Vintage Logo อยู่ด้านในสีดำนะครับเอ้ยตัว 90 Golf โหพื้นรองเท้ามันทำปุ่มเยอะมากๆเลยนะอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนาะเป็นพื้นรองเท้า 90 นะครับที่ทำเป็นกอล์ฟเนาะจะใส่แบบปุ่มเยอะๆแบบนี้นะครับแล้วก็หลบ Nike ไปอยู่ด้านข้างนะครับผมคู่นี้ก็เป็น 90 ที่ถ้าเป็นสาวก 90 ต้องมีนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นพื้นกอล์ฟก็ตามนะครับเราก็ใส่ถ่ายรูปเดินเล่นไม่มีปัญหานะครับผมอ่ะไปตามกันดูว่าปิกนิก 90 จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ Let's go มาถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ก็มีรองเท้าที่โคตรจะน่าสนใจเลยนะครับผมใช้คำว่าโคตรเลยนะครับก็เป็นรองเท้างาน collaboration นะครับจาก Nike กับ Acronym นะครับ Nike Blazer Low นะครับและคู่นี้ข่าวดีนะครับเข้าไทยด้วยนะครับ 5,200 บาทนะครับเข้าแล้วนะครับเมื่อกี้เช็คเลยก่อนถ่ายคลิปนะครับที่เว็บ nike.com นะครับในส่วนของ SNKRS นะครับไปดูกัน 5,200 บาทนะครับ Acronym Blazer Low นะครับมาทั้งหมด 2 สีนะครับมีสี Black นะครับแล้วก็สี Night Maroon นะครับ2 colorway นะครับทรงนี้เนี่ยรองเท้านะครับรูปทรงก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ deconstruction นะครับให้ดูเล็กให้ดูกระชับมากขึ้นนะครับก็ตามคอนเซปต์ Tech Wear ของ Acronym เลยนะครับก็ต้องแบบทุกอย่างมันต้องกระฉับกระเฉงใช้งานได้จริงนะครับเพิ่มลูกเล่นดีไซน์บน upper นะครับต่างๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันฮะไปดูรูปกันดีกว่าโหสีดำนะครับก็ ด้านบนเป็น Blazer Low นะครับโอ้โหนี่มันรองเท้าหรือเกมเนี่ยมันเหมือนรองเท้าที่เราเห็นในแบบอนิเมะที่เขาใส่กันแบบมันใส่แล้วมันเหาะได้นะครับ ด้วยโครงสร้างที่เพิ่มเข้ามาด้านหลังที่มันชัดเจนมากมีแบบการหมุนน็อตด้วยนะครับเป็นเหมือนเกราะเป็นเหมือนไอพ่นเจ็ตอะที่สามารถใส่แล้วมันจะบินได้เลยครับด้านหลังเป็นเกราะนะครับแล้วก็พื้นรองเท้าจะเล่นตัดสีกันเลยเนาะ upper ตัวสี black เนี่ยพื้นรองเท้าจะเป็นสีเขียวเนาะส่วนตัว Night Maroon นะครับ upper จะเป็นสีแบบสีเบอร์กันดี้ครับสีม่วงแดงเนาะแล้วก็ตัดกับ swoosh ที่เป็นสีเขียวนีออนนะครับแล้วพื้นรองเท้าก็เล่นเป็นสีเทาเนาะด้านล่างก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเหมือนเกราะนะครับกันข้อเท้าเอาไปเตะใครหรือเปล่าเอาไปกันชนเหรอสวยงามมากๆครับด้านหลังโอ้โห เห็นแล้วครับด้านหลังไอตัวเกราะตัวนั้นเนี่ยคือมันติดกับรองเท้าด้านหลังนะ แล้วก็มีคำว่า acronym นะครับ สามารถถ้าที่ดูจากเนี้ยคือสามารถถืออย่างนี้ได้เลยถือของกับมือได้เลยเนาะเป็นเหมือนตัวหูหิ้วรองเท้า Nike คู่นี้เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้วงกลมนะครับ ที่มันคล้ายๆกับโลโก้แบบว่านิวเคลียร์สวยครับ แล้วก็ลิ้นเนี่ยผมสังเกตลิ้นนะ จากมุมนี้จะเห็นลิ้นเลยว่ามันเป็นการ expose ออกมานะครับ เห็นโฟมสีเหลืองๆเลยเนาะไม่มีการเย็บปิดนะครับเชือกรองเท้านะครับที่ให้มาก็จะสีเดียวกันกับบนรองเท้าเนาะตัว black เนี่ยสีก็จะเป็นสีดำเนาะเชือกก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ tag เนี่ยเขียนไว้เอาไว้ว่า Nike นะครับ แล้วก็มี สัญลักษณ์อะไร acronym หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แปลกมากเลยนะครับ ส่วน insole ก็ได้เป็นรูปร่าง digital tech เลยอะตามสไตล์ของ acronym เนาะอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมพูดไปก็คือ upper นะครับ upper เนี่ยเขามีการแบบเหมือนเจาะให้ผ้ามันขาดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนผ้ามันจะขาดแล้วอะเราสามารถดึงผ้าออกได้หรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นลูกเล่นที่ซ่อนอยู่นะครับ อาจจะต้องซื้อมาแล้วลองทดลองกันดู แล้วก็ลองแชร์ ลองดูต้องไปตามดูรีวิวอีกทีนะ ผมรู้สึกว่าไอ้ผ้าที่มันเปิดออกมา มันน่าจะดึงออกได้ฉีกออกได้นะครับ หรือไม่ก็ปล่อยไว้เป็นดีไซน์ที่แบบมันดูเท่ดูหรูอะไรแบบนั้นนะฮะ เข้าไทยนะครับ Acronym นะครับผมไปติดตามกันนะครับ ถ้าเป็นสาย techwear ก็ต้องไปตามกันด้วยนะครับผม 5,200 บาท และขออนุญาตกระโดดข้ามไปเลยนะครับ วันแห่งความรักนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ ก็มีตัว Adidas Yeezy Boost 350 V2 นะครับ Compact Slate Red นะครับผมนี่กลับมาครั้งนี้นะครับ 350 V2 Compact นะครับ ก็คือการเปลี่ยน หน้าผ้า upper ใหม่นะครับดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ มีการใช้วัสดุรีไซเคิลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตรองเท้า Yeezy 350 V2 ในครั้งนี้นะครับ หน้าผ้าเป็นสีแดงนะครับ แต่มันจะมีซ่อนเดี๋ยวผมให้ดูรูปจริงนะครับรูปต่อไปมันจะมีซ่อนพื้นหลังผ้าสีแดงเนี่ยเป็นพื้นสีน้ำตาลนะครับเข้มๆอยู่ด้านในเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มเหมือนเพิ่มขอบรองเท้าอะถุงเท้ามันจะดูสูงขึ้นนะฮะมันจะเป็นดีไซน์แบบใหม่หมดเลยนะครับ แต่จุดหนึ่งที่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น sole นะครับพื้นรองเท้าที่ยังใช้ รองเท้าของ Yeezy Boost 350 V2 เหมือนเดิมเลยนะครับ ปรับเปลี่ยนแค่ upper ด้านบนนะครับผมเชือกรองเท้าที่ให้มานะครับก็ยังเป็นเชือกกลมนะครับ แต่เป็น Infinity Loop นะครับ สังเกตว่าจะไม่มีการผูกโบนะครับ และแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีเชือกรองเท้าเพื่อนๆต้องกรรไกรตัดนะครับตรงจุกยางตัดให้มันออกจากกันนะครับผมเพราะว่า Infinity Loop มันต้องดึงแล้วก็ชับอย่างเงี้ยดึงขึ้นเฉยๆนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะด้านใน insole เป็นสีแดงนะครับแล้วก็เห็นรูปโลกนะน่าจะเป็นการแบบใช้วัสดุแทนการใช้วัสดุรีไซเคิลช่วยโลกนั่นเองนะครับแล้วก็มีรูป on foot นะครับผมว่า on foot แล้วมันคล้ายๆกับ 380 เลยอะตัวที่เป็นเหมือนเอเลี่ยนนะฮะแต่ 350 V2 Compact คู่นี้จะใช้ Primeknit ไงแต่ตัว 380 Alien มันจะใช้แบบหน้าผ้าอีกแบบหนึ่งนะครับใครที่ชอบก็อาจจะชอบเลยนะใครที่สนใจก็อยากจะลองนะครับผมอ่ะยังไงก็ไปติดตามกันดูนะครับว่าตัว 350 V2 Compact จะเข้าไทยกันไหมครับ และท้ายคลิปนะผมขอแถมให้อีก 2 คู่นะครับ ยังไม่ทราบวันที่จะวางจัดจำหน่ายจริงนะครับ แต่ข้อมูลที่ให้มาคือมันอยู่ในกุมภาพันธ์เนาะยังไงไปติดตามกันอีกทีนะครับ คู่แรกก็คือตัว Nike Air Jordan 1 Mid Reverse Bred นะครับ GS Size นะครับ คู่นี้ก็เป็น Bred ที่ถูกการกลับด้านแล้วนะครับ ผมบอกแล้วว่า Mid เนี่ยมันจะมีการวางสีที่แบบค่อนข้างขัดใจสายแบบว่า Jordan High OG เลยนะครับขัดใจมากๆนะครับผม midsole ได้เป็น midsole ขาวนะครับ ก็เอาโซได้เป็นเอาโซสีแดงครับ แต่ด้านบนไปตัดสินใจกันเองนะครับ ว่าชอบไม่ชอบนะครับสำหรับตัว Reverse Bred Mid คู่นี้นะครับ และอีกคู่หนึ่งครับก็เป็น Mid เช่นกันนะครับ Air Jordan 1 Mid Reverse Chicago นะครับมาในไซส์ Women นะครับเป็นไซส์ของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับ นั่นแหละฮะ แต่ผมว่าคู่นี้เนี่ย Reverse Chicago ยังมีความที่มันเรียกว่า Chicago ได้เหรอ มันไม่มีความเป็นสีดำอยู่บนตัวupper เลยอะส่วนใหญ่ upper จะเป็นสีแดงกับสีขาวเนาะส่วนใหญ่นะครับ ก็ลองไปดูกันว่า ถูกใจหรือเปล่านะครับสาย mid นะครับเอาโซเป็นสีแดง เช่นเดียวกันกับตัว Reverse Bred นะครับ ถ้าส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า Reverse Chicago สวยกว่าว่ะเออ นะฮะ อ่ะ ยังไง 2 คู่สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนไปตามข่าวกันอีกทีนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของปฏิทินรองเท้าประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่กำลังรอคู่ไหนอยู่หรือว่าเล็งคู่ไหนนะครับ หรือว่าซื้อคู่ไหนมาแล้วบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.